ถ้ามาหน้าอื่นก็จะไม่เห็นน้ำใช่ไหมพี่
จ้าไม่ค่ะถ้าเราไปดูฝั่งนั้นเราก็ไปตรงนั้นจะไปภูหลวงภูเขา
อ๋อนี่คือตรงนี้คือเขื่อนเลยเหรอ
จ้าเขียนนะ
โอ้พี่ยุทธต้องมาดูมุมนี้สวยเนี่ย
จ้า เมื่อเช้านี่มีหมอก
โอ้ สวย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 
ด้านหลังจะเป็นภูหลวงนะคะ
ที่เป็นเหลี่ยมๆตรงๆเลยพี่
จ้าภูหลวงค่ะด้านหลังภูหอนะคะ
โอ้สวยมาก
ชาวบ้านเขาเรียกภูก้นถ้วยนะคะ
ภูอะไรช่วยๆภูช่วย
ภูก้นถ้วยค่ะ อันนี้จะเป็นภูหอฟูจินะคะภูเขาไฟญี่ปุ่นนะคะ
ภูหอ สวยมาก
อันนี้จะเป็นของชุมชนหมู่บ้านไม่ใช่ของอบตนะคะชาวบ้านช่วยกันพัฒนาเองนะคะ
รอแล้วทำไมอบตไม่มาช่วยอ่ะ
จ้ะ ไม่ค่ะ
เออ
อันนี้แต่ค่ารถไปกลับคนละ60 บาทก็หาข้องกลาง20 บาทมาไว้พัฒนาส่วน40 ละพวกรถก็บริหารจัดการกันเองค่ะ
อ๋อ เป็นค่าน้ำมันเนี่ยเนาะ
นะคะ แต่ส่วนมัคคุเทศก์พาน้ำเที่ยวแล้วแต่จิตน้ำจิตน้ำใจของนักท่องเที่ยว
แล้วแต่ อืม อ่า
มัคคุเทศก์จิตอาสา
พี่ยุทธไปดู
แต่ตรงนั้นจะเป็นป้ายฟูจิเลยนะคะไฮไลท์อยู่ตรงนั้นนะคะ
พี่ยุทธ ดอกบัวตองนี่มาปลูกกันเองนานยังพี่
ปลูกกันเองค่ะ
สวยเนาะมันงามเลยเนาะ
จะมีดอกบัวตองแล้วก็พญาเสือโคร่งซากุระแมงไทยแล้วก็ไว้มะขาวจ้ะอันนี้จะเป็นจิตปะช่อน
เออมันแดง
ต้นจิตปะช่อนสีแดง
เออสวยเลยเนาะ
ถ้ามุมตรงนี้จะ มองใกล้กว่ากันนะคะ ไปถ่ายรูปก็ได้นะคะเดี๋ยวมันก็ที่ถ่ายให้
โอเค
ถ้าพี่จะเข้าไปดูเขียนตรงนี้จะเข้าควนคูนะคะ
เอาวันพุธเปิดวันเดียวเหรอ
เข้าควนคูเลยค่ะถ้าพี่จะไปดูฝั่งนู้น
เข้าเลยนะ
เข้าบนภูจากหน้าโรงเรียนค่ะ
อ๋อเข้าวนพุ ทำไมพี่ถ้ามันมาอย่างเงี้ยถ้ามันสั่นไป
อันนี้เปิดทั้งปีนะคะหน้าแล้งหน้าหนาวตลอดทั้งปีเลยนะคะไม่มีปิดนะคะ
อย่างมาหน้าแรงนี่
แต่ตอนเช้าก็เปิดแต่ตี 4 ตี 5ตอนเย็นก็ปิด6 โมงเย็นค่ะ
โอ้ทำไมเราเช้าเห็นหมอกสวยเลยพี่
จ้าเมื่อเช้านี้ก็มีหมอก
โอ้ไม่รู้แต่เช้ามาด้วยแล้วพ่อนอนที่ไหนกันพี่พักกันอยู่
ก็ยังอยู่ค่ะ
นี่แหละครับฟูจิเมืองไทยอีกมุมหนึ่งนะครับ
โอ้โห
ภูหอนะครับ ก็มองจากภูป่าเปาะนะครับ
ไม่เปิด อยู่
ที่เห็นเป็นเขื่อนตรงนั้นก็คือเขื่อนกั้นแม่น้ำเลยนะครับเพิ่งสร้างเสร็จ ได้ไม่เกิน2 ปีนะครับกำลังเก็บน้ำอยู่ นะครับ อากาศดีนะครับ
ปีแล้วพี่
ภูป่าเปาะนะฮะ
ประมาณ2 ปีกว่า
โอ้โตต้นใหญ่แล้ว
ไม่ใช่ต้นเล็กค่ะ
ต้นตรงนั้นเลี้ยง
หลังภูหอฟูจิเมืองไทยก็คือภูหลวง
เอาต้นนี้มันโตเร็ว
นะภูหลวง ออกขวานู่นก็
ถ้าฝั่งนู้นก็ประมาณที่ฝั่งนู้น
อำเภอภูหลวงนะครับตรงที่มีทุ่งนาเยอะ แล้วก็ข้างในนู่นก็คือ ไกลสุดนั่นก็คืออำเภอเมือง
ถ้าขึ้นไปจุดที่สองมันจะมองสามารถมองเห็นใกล้กว่ากันแต่ละจุดมันก็วิวเหมือนกันแหละค่ะแต่ละจุดมันก็สูงไปเรื่อยๆ
นะฮะ
อันนี้มันเพิ่งโตหมดพี่มัน